สวัสดีครับผม บ้านน้ำโชคครับผมมื้อนี้ก็ มา ลงน้ำหาปลาคือเราครับ วันนี้มาที่ สวนของพี่ชายครับ ของพี่ชายครับพี่ชายผมเองครับผม กัดดังครับมาสองคนกับลุยสองคนถ่า ถ่าทีมงานครับผม
เฮ้ยหนาวใช่ไหม ยอดที่สิแหละไอ้เชี่ยแล้วอยากจะต้องทำ
แล้วครับผม เดี๋ยวผมบอกชม
โอเค
โอ้ยกมือมาครับตัวงาม งามงามโอ้ เพิ่งวันแห่บาทที่สองนี่นะครับ เฮ้ยมัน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 ครับมือนี้มันมันทุกครับ
โอ้บักกิโลครับ
มาไม่โต
พี่น้อง บักกิโลครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
เดี๋ยวว่ามันออกผมแยงออกบางคนด้วยนี่
โอ้บักกิโลเนี่ยกิโลเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยฮะ
กิโลบักกิโล
เอาแล้วเจ้าของ
โอ้หอยก็ได้ครับบัดนี้ หอยก็มีนะครับ
หอยหลายเด้อ
ก้อยครับมื้อแรง
นี่ครับผม ผมโชคเฮ็ดเวียกแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย
เฮ็ดแอวเรามาแรงมัน
นี่ครับ
แอวเรามาแรง
ได้บักกิโลละ
ครับผม
วัน
มาอยู่มาอยู่
โอ้บ่อนคนกรุบแล้วครับเมื่อกี้นี่ ครับ
อาจจะได้ล้างน้ำข้นเห็นเป็นพวกเขา
มันหมุนมันขึ้นมาจากตมนะ
ครับผม ตัวบึงบิง
ดูเบง
ใหญ่ครับ เฮ้ยตัวงามครับ
ปก
ไหนไหนไหน นี่ครับตัวนึง จับปลาสองมือครับ
เอาเอาอะไร
จับปลาสองมือ เบิ้งเอารถครับผม
รวยรวยออกตัวนึง
ปลาสองมือ
เอาคออะไรรวยเอาขาออกไหม
ปลาสองมือ
เอาละครับ
ปลาสองมือครับ
เพื่อนคอมเป็นมาแล้วบัด
ปลาสองมือจับปลา
มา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 
หวยโดดออกสำหรับคอใหญ่ตัวนี้
โอ้ได้ครับขอใหญ่ครับได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเปิดแห้งใหญ่ไปเลยครับปลาจะโดดออกผมกระถือกล้องอยู่ประเทศนี้
โอ้เสียดายปลายังนอกออกเมื่อกี้นี่เนาะ
นะครับ
ปลาคอบ่เนาะคู่ตัวนี้บ่เนาะ
คู่กันกับปลาตัวนั้นอีกฮะ ไอ้ โอ้งามอยู่ครับงามอยู่ตัวนี้ก็ เอาละครับ
ทำของเจ้าของใจให้แล้วครับว้า
มันมันมันครับมันมัน มันครับมัน ภาพงามๆครับ
ทำงามครับ
อืม
ปลาปก
โอ้
โอ้ รุดว่ะ โอ้ย
โอ้ยห้าสิบเป็นของเขาคือเก่าก็ได้
อยู่อยู่
เอาหลุดมือมันยังได้อยู่เอาครับผม
ครับ โอ้ย แค่แค่เฮ็ดหยอกซื้อๆหรอกครับ
หลุดมือเฮ็ดหยอกครับเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยโอ้ บโซอีกแล้วครับอันนี้
โอ้เกือบว่าได้ยำครับ
เกือบว่าได้หยำครับเมื่อนี้โอ้ย เกือบของเป้าละ
โอ้แม่เป็นไงครับปลาขาวใหญ่ ดอกนี่ ครับผม
ครับ
งามๆดูดิ บรรยากาศครับบรรยากาศ ช็อตสองครับช็อตสอง ไปครับผม
มันมีอีกวะ โอ้พี่น้อง โอ้สองบัตรสอง บัตรสอง โอ้
ขาวครับ ขาวขาว เอางามงามครับ โอ้
งานนี้ปล่อยบ่ได้เลย
เอาแหขึ้นน้ำเลยบ่
แม่นครับเอาแหขึ้นน้ำ
พันขึ้นพันขึ้น
พันเลยเนี่ย
ในพันแหนะครับพี่น้อง
ปันแหปันแห
แล้วละโตมันหัน
มาเห็นครับ
ที่เห็นแต่ขีดต้มซะ
โอ้
อ๋อ
โห
โอ
พี่น้อง้
ย นี่ละที่เด็ดมันฮะ
เอ้ยโลไป
โอ้
เออโลกลัวคนละเนี่ย
โห
ล่างดีๆล่างดีๆเอาเอาเข้ากล้องสักเดียว
เดี๋ยวได้ตัว
มาแล้วครับที่เด็ดมาแล้วครับที่เด็ดมาแล้วพี่น้อง
โอ้โลไป
เออ
โลกว่า
โอ้
โลสองโลสองโลสาม
พูดแล้ว
โลสามไป
ที่เด็ดที่เด็ด
โอ้ยปวดปาก
โอ้เออสิ่งนี้ไม่เห็นเนาะ
อยู่เนาะ
อ๋อสะพอมัน
ต้องหาต้องขาเลย
ยังสีในแม่
เออ
ของแท้
นี่พอข้อตายตอนแรกยังวะ
โอ้
ของสียับ
ขึ้นขึ้นขึ้นมาละ
มึงรู้อยู่พ่อได้ฮะนะ
เบิ้งครับพี่น้องครับ
โอ้
ของแท้ของแท้
มาหกรอบเลย
ตัดติดตามติดตามกันไปบัวครับพี่น้อง
ติดตามติดตาม
เพื่อ
เออ
เพื่อครับโอ้
เออ
แหน่อยเฮ็ดเซนครับผม
จะฟ้องกับว่า
เอายกขึ้นงามๆยกขึ้นงามๆพี่น้อง
อยากวาน
เฮ้หน่อยเฮ็ดเสร็จแล้วไม่ได้
โอ้ยวันลงไปจังได๋ก็อ้อยล่ออยู่บ้านนี่
อ๋อโถ
พ่อไปไงวะ
วุดไปวุดมานี่เลย
อืม
พ่อข้าไปไงวะ
เบิดระบอกวันนี้ตัวนี้บอกขึ้นนั่น
เดี๋ยว
พ่อพ่อแล้วยัง
วันนี้ได้เนาะ
พ่อพ่อเหรอ
เป็นได
พ่อเหรอวะ
ไอ้ขุน
พ่อ
อ๋อบาทเท่านี้ฮะ
พ่อ
โอ้สะพอมันนานขึ้นเนาะ
มันมันครับมันมัน
มัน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 
ปลาคอ
พูดนะ เกียดรุดเบิดแล้วครับ
ปิ้งปลากาอีแตะนี่เป็นไดผู้ดาปลาคอต้มเฮาก็ได้
นี่ครับต้มปลาเตรียมเครื่องก่อน
เตรียมเครื่องใส่หม้อเลยครับ ล้างดีๆโอ้ปากกาไหมเอา
ต้มมันก็สุดยอดแล้วนี่สามสี่แล้วนี่
โอ้พอแล้วพอแล้วกินบ่เบิดแล้วครับ
กูครับ
กินเบิดกินเบิด พอพอ
บักจังนี่
เครื่องเขา
เอ้ยหมานขนาดอันภูมิคนน่ะ
อืมเอาเอาพอ
จัดป่าตัวใหญ่ให้แล้วเมื่อเช้านี่วันก่อนวันเลนไทน์ตั้งแต่เที่ยงคืนหมดครับเอ้ย
เฮ้ยใช่เจ้าว่าไปน้ำซุปข่อย
ฮะ
เจ้าสิได้ให้เอาโอ้ยเอาข่อยบ้านป่าเจ็ดบาท ข่อยไม่ได้ป่าจักโตอีหลีเลย
อยู่ไส
บ่ไปก็ดีแล้วสายอุด
อยู่สายอุดฮะ
อ๋อโอ
ไอ้คุณเราวานกับ
้ ป่าจากแล้วบาง
ติดบาทเดียวด้วยคุณเนาะปลาดุกเขาเนาะกับบาทนั่นแหละ
เออแต่ทำมาละก็มิดจัดเลย
อืม
มาจะเบิ่งแม่ป่าไหม้
โอ ยถ้า
เป็นไงจัง
ถ้าไอ้ายพาไปห้วยอีหลาก็ได้การแล้ว
โอ้ยได้
นั่นแหละจังวะ
เขาจะเอา
อีหลาย
ปลาคอตัวซ้ำเขียนนี่เป็นซาว คนหาคนหา
ตั้งใจว่าสิไปเอาปลาคักๆแล้วมือ
บักกิโลเบิดเซ็ตสองแฮะ เจ้าเอา
ได้วะ กอกครับพี่น้องครับกอกใส่ไปเลย
มากวางเลยนะคือสิ่งที่ขาดไม่ได้
น้ำนัวมันออกมา
นี่คือการใส่ขี้ปลา
ไอ้กรุงบ่ <laughs> คือมาแต่เช้าเนาะคือน่านหอดแต่ว่า <laughs> ได้ยินแต่เสียงตื่นตื่นตื่นอยู่นี่
ครับผม ใส่ไปเลย
ต้น อัน เอาไม้มาอันอันนั้น ต่ำ
นี่ครับ ใบผงชูรสบ่ต้องห่วงมื้อนี้ผมหักมานำ เรือเสียวนัวปานใดบัดนี้ เครื่องมันฮะต้องให้เครื่องมันออกมาเลย เล่นค่อยลงเล่น
แซ่บคือเก่า บรรยากาศคล้ายๆตั้งแคมป์นะแต่ว่ามีเต็นท์ <laughs> ถ้าจะให้มันคืออันตั้งแคมป์ก็เอาเต็นท์มากาง มันถักยังเว้นอยู่ตอนนี้
เกลือเกลือต้องเอาเกลือห้องท้องมันจักหน่อยห้องก้นหม้อจักหน่อยจักนัว
เชฟพงนะครับเมื่อนี้
อืม
เมื่อนี้ เมนูต้มเนาะ
ครับผม
ต้มใส่ประกอบ พูดแล้ว
ซ้ำกันใช่ปะ
นี่ครับพิมพ์ใส่ตอนท้ายครับเล่นกับพริกสด
เจ๊ปลาต้ม
ใส่อยู่บนหน้าเอาหม้อเดือดคุณ
ครับผม เอาเอาเดี๋ยวจัดให้
ต้มปลาครับต้มปลา
จัดจัดจัดไทยไปให้นะ
ปลากำลังสีย่างครับนี่ นี่ครับหม้อเดือด
พ่อใส่แล้วนี่
แอมชายกำลังคั่วปลาอยู่ครับ
เออเออ
วาเลนไทน์ครับ
คั่วปลาวาเลนไทน์เรา
ไม่ได้ไปใต้หนูครับมาตึกแห
เอาให้จังไดบัดนี้เขาเสียวมาให้เฮาบ่หรือให้เฮาไปเอาเนี่ย
ครับผม บรรยากาศบรรยากาศ
อ๋อ
คั่วปลา
กัดรีดขี้รีดไส้โอเค
เอาให้
ล็อตแรกผ่านไป
มาใส่หม้อแล้วนะเนาะ
ไม่หมดแล้วครับ
ใส่หม้อเลยใส่หม้อเลย
ให้เฮาจ่ายเงินก่อนบ่นี่หรือจังไดเนี่ย
ครับ ใส่หม้อแล้วครับหม้อเดือดแล้ว
ปลามีตะไคร้ครับขาวๆกันเลย
โอ้ครับผม อือมือนี่ ต้มปลาคอครับพี่น้อง
ใส่ฝา มาถึงมาถึง
มามามา
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยจะแม่นลีลาเนาะห้องตาเศร้าพุ่นบ่ายังมา ไหนตัวนี้หาคือคักแท้ตัวนี้
สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วต้มปลากันเลยเออครับ ครับคือเก่า เบิ่งไฟรถมาเถอะ
ลุกแล้วละครับ เดี๋ยวพาไปกินก้อยปลาปลานิล
โอ้อัน อืม
ดูซะเดี๋ยวไปซื้ออัน
ไอ้รถสิไหนยังวะ
มาครับผมพี่น้อง
ต้มปลาข้อใหญ่ก็ขึ้นฮอดไอ้เก๋คือเก่าแล้วนี่
กินข้าวครับกินข้าวไปนี่ฮะ
โอ้ยมามาครับพี่น้อง
โทรหาซะดอก
ต้มปลาครับโอ้เมนูมื้อนี่สุดยอด
ของหวาน อันลายครับ
มามามาต้นเข้ามาต้นอย่ามาใกล้ ตักสิอีก ต้มเทใส่
เอาไทยไทย
ซอสก็มีสองอันครับซอส
ครับครับ
อ่าตัวนี้
เดี๋ยวก่อนหาบุญเดี๋ยว
อืม สอดสูตรพอดีอันขึ้นฮอด เอาเอาเข่ากับบ่อึดเข่าก็ได้
เออบาทเท่านี้ฮะ
แต่ว่าสิติดมือ
ครับ
เอาเลยครับ
สดเด็ด
ต้มปลา
เอาอยู่ข้างหน้ากล้องตัวนี้
น้ำมันข้นไม่แม่งน้ำอย่างนี้นะครับ
บกกอก
มันข้นน้ำมะกอกครับผมสี่หน่วย
กล้อง
มันหาทางนี้มา
แซ่บเด็ด
ผมแนวมันขาย
ต้มปลาแซ่บบักกอก
สุดยอด
อืมพี่น้องเลย
กำลังสิหาไข่ปลา
แมลงต่อด้วย ก้อยหอยแล้วแมลงได้จะพลาดนะ
ก้อยหอยนะครับพี่น้อง อย่ารสชมครับ ก่อนย่าง
ยายพากินหัวเลย
โอ้แซ่บพี่น้องครับแซ่บโอ้ครับ
ส่งกันขันเฮือบัดนี้
งวกใส่งวกขวาหาทางเหือเดี๋ยว
อยู่ใส่เนาะ คล้องรถมอเตอร์ไซค์อยู่ใส่
วันนั้นว่าจะเอาอันข้องสองตอง
โอ้ยออกคือเขา มันคุ้มเลย
โอ้โอ้ถอยกันน้อยกันรู้ถอยกันดักเออ
เนี่ยเบิ่งเอาด้วยครับวันวาเลนไทน์เฮ็ดเวียกเลยมื้อนี่
เออเอาเบิ่งใกล้ๆดูตัวใหญ่ฮะ
ใส่ของต้นครับมาเบิ่งใกล้ๆดูของต้นฮะโอ
เอ
โอ
อ้
้
โห
มันก็
โอ้เกือบสองโล
เทียบ กันเด้อโหได้
ภารกิจวันวาเลนไทน์เฮาครับ หว่านแหกับทีมงานมาตรฐาน กับบ้านนำโชคครับผมมื้อนี้พ่อนำโชคพามา สวนไอ้ไอ้ไส้ผมเองครับ คลองสวนปาล์มครับคลองธรรมชาติ วันนี้หมานพอสมควรครับปลาขาวอีไทยเนี่ยปลาคอปลาอย่างนะครับหมานกันทุกคนครับวันนี้ฮะ วาเลนไทน์ไม่ผิดหวังจริงๆครับวันนี้ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับครับผม เบิ่งบรรยากาศครับ กำลังเดินทางกลับครับผม วาเลนไทน์บ่ได้ไปเอาดอกกุหลาบให้ผู้ใดแล้วครับให้เขา หาล่าปลา ภารกิจวิถีอีสานบ้านน้ำโชคครับกับทีมงานมาตรฐาน นะครับผม นี่ก็เรา เดินทางกลับครับ เป็นไงไอ้กูครับมันนี่มานวะ
ไม่ครับหมานครับพูดอ่ะ โอ้ครับหมานหมานหมานครับหมาน
นี่ครับผม ของธรรมชาติครับคลอง
หมานหมานครับหมานบ่ผิดหวังครับ
คลองปาล์ม
ของปาล์มครับของปาล์ม
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดครับวันนี้
สุดยอด
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผม
คลิปหน้าพ่อกันไหมครับ
คลิปหน้าพอกันไหมเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ
บาย
ติดตามรับชมวิถีอีสานบ้านนำโชคและทีมงานมาตรฐานครับผมขอบคุณครับ